ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ เอาก่อนอื่นพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ FC คอมเมนต์มา หลายคนหลายท่านเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิค่อย ทยอยลงให้เนาะครับ FC เนาะ ก็เดี๋ยวพ่อแต้ม จะให้สูตรที่ FC คอมเมนต์มาเลยเนาะครับเนาะ0กับ1 1กับ0นี่บ่ครับ FC นะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มสิลงให้ ก็ หลายคนหลายนั้นคอมเมนต์มาเนาะครับเนาะสูตร5กับ6ที่ FC สูตร5กับ6พ่อแต้มได้ให้สูตรไปแล้วนี่เนาะครับสูตร5กับ6นั่นนะ เนาะครับเนาะ สูตร5กับ6งวดที่ผ่านมา เอามาใส่0กับ1นี่ก็ถือเนาะ FC เนาะ นั่นแล้ว FC ผู้บ่อยากได้สูตรหลายเฮาก็เอาจับเอา2สูตรนี้ก็ได้นะครับ FC นะครับคืองวดที่ผ่านมาเนี่ยมันเลขบ่ซ้นกัน สูตรที่9กับ0ที่มันมานำกันงวดก่อนหั่น งวดนึงมันได้5กับ6เนาะ FC เนาะพอเตรียมได้ลงสูตรให้แล้ว นะครับ FC ที่ยังบ่ทันได้ก็เบิ่งคลิปเก่านะครับคลิปเก่าที่พอเตรียมได้ลงไปหั่นนะครับ บัดนี้มื้อนี้พ่อแต้มก็สิพามาเบิ่งเลขสูตรนี่ล่ะที่ FC คอมเมนต์มา0กับ1 1กับ0นี่บ่ครับเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็สิพาเฮ็ดเบิ่ง ครับ แล้วก็หลายคนอยู่ดอกคอมเมนต์มาก็ได้หลายสูตรอยู่ <laughs> ต่างคนต่างอยากได้นะครับเนาะมันเห็นสูตรหลาย ผู้ใดก็ ผู้บ่มักหลายก็เอาหน่อยเนาะครับ FC เนาะอย่าว่าพ่อแต้มเด้อครับ ก็ FC พ่อแต้มก็หลายคนหลายท่านเนาะครับเนาะต่างคนต่างอยากได้ นะครับพ่อแต้มก็คัดบ่ได้ดอกพ่อแต้มก็อยู่มาลงให้ นะครับ เอาสูตร0กับ1นี่ก่อนเนาะ FC เนาะพ่อแต้มก็สิเฮ็ดย้อนให้เบิ่งจักสองงวด นะครับ เอางวด658เนาะ FC เนาะ6 5 8 6 4 4 2ก็ซ้ำยอดงวดเดียวละ FC ล่าง09วันนี้ก็มาออก1 5 5 0 1 2นะครับ FC เนาะ06ครับ ครับ FC เลขหน้า ครั้งที่หนึ่งครับ FC หน้าครั้งที่สอง ครับท้ายครั้งที่หนึ่ง FC ก็จะเข้าใจแล้วเนาะเขาต้องพอเตรียมมาลงเลขลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับพอเตรียมก็จะเบิ่งนี่ครับนี่ เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง778 247เนี่ยครับ FC เนาะ ครับ มาครั้งท้ายครั้งที่หนึ่ง ครับ FC ครับ หลักแสน หลักร้อย หน้าหน่วย หน้าที่สองหลักสิบ FC มันจะมีบวก9คงที่ ล่างนะครับ FC เนาะ เลขล่างสองตัวมาตัว ครับ FC นับไปพร้อมกันเราก็ได้ครับ FC 6เนาะครับเนาะ6บวก นี่ก็2 6 12พอเตรียมนับตัว2 2บวก0บวกมาบวก8เนาะครับเนาะ8บวก1บวก4บวก 9คงที่ครับ FC ครับ มันจะได้30ครับ FC 30ห้องก็จะ0เนาะครับเนาะ นี่ครับ FC นี่ก็1เนาะครับเนาะ1 1บวก0ก็บ่ต้องบวกนะครับเนาะ0นี่ก็บ่ต้องบวกมาบวก7นะครับ7บวก มาบวก3 3บวก4บวก 9คงที่ครับ FC ครับ บ่มันจะได้24 24เฮาก็เอาแต่4เนาะครับ FC 4บวก1เป็น5นี่ครับ FC วันนึงก็มาเข้า0เนาะครับเนาะ1ไปบนก็สร้างมัน เอาเลขล่างนะครับ ครับ FC ถือว่ามันเลขงวดมันมา0 1 2มันก็เลยมานำกันหลายตัว <laughs> มันทั้งล่างทั้งหลักร้อย0ก็ได้ ครับงวดนี้มันได้4กับ5ครับ FC นะครับ ที่แม่นสูตรนี่แหละเนาะครับ FC เนาะ0กับ1นะครับ แคปหน้าจอให้เบิ่งนะครับเด้อ FC ผู้ที่เข้ามาไม่อยากได้สูตรได้หยังก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งไปเฮ็ดเป็นแนวทางนำกัน แต่ว่า FC ก็เห็นมาหลายงวดแล้วล่ะ มันก็เข้ามาอยู่เนาะ FC เนาะ แต่ว่าเดินหน้าไปก็ พิจารณาเอาครับ FC ใส่ วิจารณญาณเนาะครับเนาะพอเตรียมก็บ่รู้กันว่ามันสิเดิน ต่อได้บ่ นะครับ คันสิเบิ่งแล้วนี่นะ FC สูตรหลายสูตรเดี๋ยวพอเตรียมก็จะให้เบิ่งเห็นบ่ครับนี่ นี่ครับ แต่ว่าสูตรนี้ก็คือบ่ทันได้ไปดอก เห็นบ่ครับมันส้น0กับ1มันบ่งวดที่ผ่านมานี่บ่0กับ1งวดนี้เบิ่งเอาครับนี่ FC ส้นตัวใด4กับ5นี่เห็นบ่ครับนี่ แต่ว่ามีสูตรหนึ่งที่ได้5กับ6แม่นบ่ครับ FC ก็พอเข้าใจแล้วเนาะครับเนาะมันส้นตัวใดหลายกว่าหมู่ สูตร5กับ6มันก็เก่ง นะครับ นี่ FC คอมเมนต์มาอยู่สงสัยบ่อนใดเนาะครับเนาะย้อนเบิ่งคลิปเก่าพ่อแต้มเด้อครับเด้อ FC 5กับ6นั่น นะครับ สูตรนี้นี่ เนี่ย <coughs> พ่อแต้มได้ให้สูตรไปแล้วเนาะครับ แล้วก็หลายคนหลายท่านอยู่คอมเมนต์มา กับเลขวิ่งตัวเดียวบ่ครับ FC ที่ว่าได้2น่ะ ครับเดี๋ยวพ่อแต้มก็เสียมาลงให้คือเก่านะ แคปหน้าจอไว้ครับ FC เอาไว้เบิ่ง ครับ เอาคันมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มไว้นะครับเด้อ FC ครับเนาะผู้เขามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะเพื่อบ่พลาดคลิป ต่อไปนะครับ นี่ยังพ่อแต้มก็จะมาลงให้ FC คอมเมนต์มาหลายคนอยู่แต่พ่อแต้มก็คอยทยอยให้เนาะครับเนาะ คอยทยอยลงให้มือละ2สูตร ครับ กับสูตรอัน5 5 6 7เนาะ FC เนาะ5 6 7กับ6 7 8บ่ที่ FC คอมเมนต์มาอยากได้ แล้วพ่อแต้มก็จะลงให้เบิดนี่แหละ พอแต้มสิเอานี่ให้เบิ่งจักหน่อยเนาะครับ FC เนาะ เนี่ยครับ FC เบิ่งนำกัน เห็นบ่ครับ สูตรนี้ ที่มันไปบนที่พ่อแต้มได้บอกให้ฟังเนาะครับเนาะงวดนี้มันมาส้นเห็นบ่ครับ5กับ6ส้นกันแม่นบ่ครับนี่ งวดนี้5กับ6อีกครับตัวเก่านี่เห็นบ่สูตรนี้ สูตรนี้เฮ็ดหยังนี่ครับนี่0กับ1นี่เห็นบ่ นะครับ แต้มก็บ่อยาก เอามาให้เบิ่งนำกันในหลายสูตรเนาะครับเห็นบ่อันนี้4กับ5แม่นบ่ครับอันนี้5กับ6เอา FC พอเข้าใจแล้วเนาะครับส้นตัวใดบ่ส้นตัวใด เดี๋ยวมันยังอีกสูตรหนึ่งอยู่สูตร1กับ0 0กับ1เดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาลงให้อีกนะครับเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้นะครับเด้อ FC ขอให้ FC ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ห้ามเจ็บห้ามจน นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มมีแค่นี้ แต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆทุกคนเนาะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มมีแค่นี้ขอกราบสวัสดีครับ